พร้อมหรือยังเนี่ยหล่อน
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะพร้อมมันก็เริ่มสิคะ
Picpost Review วันนี้อาจจะมาแบบ fierce fierce เพราะว่าเราจะมา talk กันนะคะกับนางร้าย
ขออนุญาตดึงตึงนิดนึงนะ
ดึงตึง
ก็ฉันอยากเป็นนางมารร้าย
อุ๊ย ขอโทษนะคะ แม่พอดีหนูเกิดมาเป็นนางเอก
ว้ายมันไม่ชินอะแม่ไม่ชินนะลูก
แม่เลิกหย่อนได้ค่ะ ไม่ต้องตึงละ
จริงๆเราเป็นคนดีเนาะ
เราเป็นนางเอกแม่หนูบอกแล้ว
ใช่วันนี้เราจะมาท้อถอดรหัสแล้วกันว่าตัวร้ายเนี่ยในละครไทยโดยเฉพาะผู้หญิงเนาะจำได้ว่าพิกโพส
ใช่
เราพูดไปแล้ว
เราเคยพูดถึงไปแล้ว2คนเนาะเป็นพี่กิ๊กสุวัจนี 1
ใช่ก็คือ กับพี่หมวย
พี่หมวย 2
สองคนนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะร้ายร้ายเบอร์ต้น
ใช่ ปากสระอีเลย
ร้ายแบบ
นี่เลย เรามาพูดถึงตัวดารานักแสดงดีกว่า แม่มี
เอ
นางร้ายในดวงใจไหม
อ ไม่พูดไม่ได้คือในความคิดของแม่คนดูละครมาตั้งแต่อดีต
ค่ะ ค่ะ
นางร้ายในตำนานในดวงใจของแม่ของแฟนละครช่อง7เองก็คงไม่มีใครที่ไม่นึกถึงพี่เหมียวชไมพร ตั้งแต่พี่ดูละครมาเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยพี่เหมียวเนี่ยเล่นมาทั้งบทดีอย่างที่เราเคยรีวิวไปแล้ว
ขมิ้นกับปูนอู้เล่นดีน่าสงสาร
ขมิ้นกระปูนเป็นปัทมา ใช่แล้วใน part ของความร้ายของพี่เหมียวเนี่ยมาทุกบทบาทและละครของพี่เหมียวที่อยู่ในตำนานในใจของพี่เลยเนี่ยแน่นอนเลยพี่ตะวัน
มายา
ใช่พี่ตะวันมายาอันนี้ในเวอร์ชั่น 2531 พี่เหมียวเล่นเป็นพี่ตะวันได้แบบเป็นคนที่มีปมน่าสงสารอันนี้ยังไม่ได้ร้ายเขาร้ายมีที่มาที่ไปทำไมเขาถึงร้ายเขาไม่ได้ร้ายแต่เขาทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น
เขาแค่ต้องการการยอมรับทางสังคมอะ
ถัดมาเป็นการร้ายของพี่เหมียวที่ร้ายเอาแต่ใจก็คือเรื่องเป็นสันสนีจากเรื่องจำเลยรักในปี
สันสินี จำเลยรัก
2531 โอ้ยเวอร์ชันนี้พี่เชื่อว่าแฟนละครช่อง7ในอดีตจำกันได้แน่นอนค่ะพี่เหมียวเล่นเป็นสันสนีพี่สาวก็คือพี่เหมียวเนี่ยร้ายแบบโดน spoil อยากได้อะไรต้องได้แล้วก็มาอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ร้ายแบบโอ้โหร้ายเลยเรื่องอะไรรู้ไหมคะ
เรื่องอะไรคะ
รสสุคนเรื่องอะไร
รถสู้คนโอ้ยสุสานคนเป็น
คือจะบอกว่ารสสุคนในตำนานเนี่ยต้องพี่เหมียวเลยค่ะ
ค่ะ
MVP มากบอกเลยพี่เหมียวคือทำถึงเล่นถึงเป็นรสสุคนที่วีดไว้ไม่พอใจร้ายงกร้ายอยากได้อะไรอย่างเงี้ยคือพี่เหมียวถ่ายทอดได้ดีมากทำให้พี่เหมียวเนี่ยขึ้นหิ้งเป็นนางร้ายในตำนานเลย
MVP
แล้วถัดมาอ่ะมาอีกยุคสมัยหนึ่งค่ะยุคสมัยที่นางร้ายเริ่มมีมิติมากขึ้น
เริ่มมีมิติมากขึ้น
อันนี้ป๊อปน่าจะผ่านตามมาบ้างแหละ
ใช่ คนที่เราคัดเลือกมาคนที่2ที่จะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือพี่กระติ๊บ
อ๋อ ใช่ใช่
พี่กระติ๊บนี่ถือว่าเป็นสาวมากความสามารถมาก เพราะว่าเราเห็นเขาในทุกบทบาทแล้ว ตั้งแต่นางเอกแล้วก็ฉีกเวไปทางนางร้ายยาวเลย
อืม
ไหนจะทำอาหารทำขนม เป็นช่างสักอีกโอ้
อ๋อแล้วกระติ๊บเนี่ยเขาเริ่มต้นจากนางเอกถูกไหม
ใช่ เรื่องสุดท้ายน่าจะเป็นบ้านนาคาเฟ
ที่เล่นบ้านนาคาเฟ่
่
ในปี 2553 เราเค่ยเขียนพิกโพสต์ไปแล้ว
ใช ใช่ ร้องเพลงประกอบละครด้วยนะ
เออใช่กระติ๊บก็เป็นตัวอย่างของการพัฒนาเลเวลความร้ายที่เราเห็นในยุคเริ่มปัจจุบันก็คือจากดีก่อน
อืม ค่ะ อืม
แล้วมาร้ายแต่ที่มาร้าย MVP คือก็ไม่เชิงร้ายแต่คนจดจำถูกไหม่
ใช
นั่นคือเรื่อง
เพลิงพระนาง
คือกระติ๊บเนี่ยเรื่องนี้ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ
ใช่ ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะฉากที่ชีเป็นบ้า
ฉากจบ
ฉากจบอ่ะ โอ้โห
เออใช่
เล่นดีมากใส่เสลี่ยงไป
ใส่เสลี่ยงไป เออ
ข้าเจ้านางตอง ไปหอคำอีอะไรไพรามึงกล้าเรียกกูเช่นนี้เจียวหรือฮะ
เจ้านางตองนวล
คือเวลาร้ายเนี่ยเขาไม่ได้ร้ายกรีกราดเขาร้ายโดยการเหยียดมุมปากร้ายด้วยยศถาบรรดาศักดิ์แล้วกันอย่างนี้เนาะ
ใช่ ร้ายผู้ดี
ใช่ร้ายผู้ดีมาก
ซึ่งเพลิงพระนางก็พี่เหมียวก็เล่นด้วย สำเภางาม
เจ้าสำเภางามอีกคนนางร้ายในยุคปัจจุบันซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นนางร้ายของช่องอยู่
คนนี้เก่ง แล้วก็มาจากเวทีของความสวยความงามไทยซุปเนาะแม่
เก่ง เออ ก็คือ
พี่สาอนิสา
อันนี้สาน้องสาเนี่ยร้ายแบบมีคลาสละกันด้วยเวที่เขามาจากนางแบบถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยจริตท่วงท่าการวางตัวการเดินของเขาค่อนข้างที่จะเป๊ะ
ใช่ ใช่ มีทรงอ่ะ
ใช่น้องสาเนี่ยได้มาทุกบทบาทเหมือนกันนะ
อืม
บทคนดีก็ได้บทสาวเรียบร้อยอ่อนหวานก็มีแต่พี่เชื่อว่าบทที่ทุกคนเห็นแล้วแบบเหมาะกับน้องเขาก็คือ
masterpiece อีกอันหนึ่ง
เนาะต้องเป็นร้ายแล้วเรื่องที่เป็นที่จดจำพูดกันในโลกออนไลน์
ค่ะ ก็คือเจ้าสาวจำเลย ก็อันเนี้ยแหละที่เขายกกันว่าเป็น masterpiece ของเขาเลย
เนาะ
ในตัวตน part ที่เขาเล่นก็คือเมขลาเนาะ ก็คือเป็นสาวแต่ว่ามีการแปลงเพศ transgender นั่นแหละ
Transgender มาจาก
เมคินเป็นผู้ชาย
พอข้ามเพศมา
ก็กลายเป็นเมขลา
เพราะว่าแอบชอบบิ๊กเอ็มตอนนั้น
พระเอก เจ้าสาวจำเลยคือแสดงให้เห็นถึงความสามารถของพี่สาได้ทุกมุมเลย
ใช่ในละครเรื่องไหนก็ตามที่มีน้องสาคนต้องเอ๊ะไว้ก่อนเอ๊ะ
สมาดีหรือมาร้าย
แน่นอนแต่บทดีที่น้องเคยได้รับเพตรานฤมิต
อ๋อ ละครพีเรียด
น้องก็ทำได้ดีและ
คนสุดท้ายที่เราคัดเลือกมา
คนนี้ขอแถมหน่อยแล้วกันขอ่แถมนิดนึง
ใช กำลังมีผลงาน on air อยู่ด้วย นั่นก็คื
คนนี้คือน้องเมย์
พี่เมย์สิริน
อ่าแล้วน้องเมย์เนี่ยเรียกว่าเขาเรียกกันว่า
เป็นนางร้ายสายแซ่บ
อ่า
เห็นจากไอจีพี่เขาคือแบบ
พี่ก็ไปตามโอ้โหไม่ธรรมดาแล้วน้องเมย์ก็คือเพิ่งต่อสัญญากับช่องด้วย
มีผลงานออนหน้าจออยู่
ก็คือ การันตีได้เลยว่าอยู่ให้ร้ายอ่ะ
กับผลงานล่าสุดของพี่เมย์
อืม
คุณแม่แก้ขาด
อ๋อ
ในบทของวิ
เรื่องนี้คุณวีก็ไม่ธรรมดา
คุณวีก็คือร้ายค่ะ
แต่อันนี้ก็เรียกว่าร้ายมีชั้นเชิง
อืม
ร้ายเชิงธุรกิจเพราะเขาเป็นนักธุรกิจด้วยนี่
ใช
ถูกป่ะร้ายไม่ธรรมดาในมุมของแม่นะตัวร้ายในอดีตผู้หญิงเนี่ย
่
signature เลยของความร้ายที่เราเห็นชัดๆนางร้ายฝ่ายหญิงเนี่ยชัดๆเลยมันจะแสดงออกทางการแต่งตัว อ่าใช
สีจะต้องฉูดฉาดเครื่ององค์ทรงเครื่องของเขาจะต้องเวอร์เวอร์
่ อืม ใช่คือชุดอะต้องชัดเลยว่าพอเห็นแล้วอุ๊ยนางร้ายแน่นอน
ร้ายตะโกน
สีสันต้องมาถูกป่ะนอกจากนั้นนอกจากชุดแล้วเสื้อผ้าหน้าผมอย่างพวกเราเนี่ย
ปากต้องแดงไม่
ปากต้องแดง
ถ้างั้นไม่มีแรง
เนาะแปลกเนาะทำไมสีแดงถึงเป็น
เขาเรียกว่า
signature ของความร้าย
ก็เขามีความแบบว่าอะสีแดงเรามองเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเร่าร้อนมันสื่อถึงความแบบมั่นใจเป็นตัวละครที่มั่น่ใจเป็นตัวละครที่
อืม อืม ใช
fierce อะสู้คน
อืม ถามว่าสิ่งที่ทำให้เกิดนางร้ายนอกจากอะไรต่างๆแล้วก็คือเรื่องปมเหตุผลแรงจูงใจ
ค่ะเหตุผล ในการร้าย
อ่าใช่ส่วนใหญ่อะนางร้ายที่เห็นน่ะทำไมเขาถึงร้าย
ก็ต้องนางเอกสิคะนางเอกไปคลุกคลีกับพระเอกของเขา
อ๋อใช่แน่นอนเลยเรื่องความรัก
ความรัก
ถูกป่ะเรื่องการแย่งชิง
ฉันมาก่อน
อ๋อใช่
เธอเป็นใครทำไมถึงจะมาแย่งผู้ชายของฉัน
เนาะ ความอิจฉาริษยาถูกป่ะอีกอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้ร้ายก็คืออาจจะเป็นปมมาจากการเลี้ยงดู
ค่ะ อ่า
ก็มีส่วนนะ
ก็มีส่วน feel แบบว่าเราก็จะเห็นในหลายๆเรื่อง
เนาะ
ถ้าแม่ร้ายลูกร้ายด้วย
เออ
ปัจจุบันก็จะมีความแบบนางร้ายสมัยเนี้ยมันก็เริ่มมีความ real มากขึ้น
เป็นมีมิติมากขึ้นเออ
มีมิติมากขึ้นคนเราก็มีทั้งดีทั้งร้ายอะแหละ
เออใช่
ในตัวละครก็เหมือนกันเขาก็ต้องมีด้านดีแล้วก็ด้านร้ายเขาก็เป็นคนคนหนึ่งไง
เนาะ เหมือนเราอะดูคนคนหนึ่งแค่ผ่านเลนส์แค่นั้น
ใช
เราพ่บเห็นได้ปัจจุบันบางทีเรานั่งเนี่ยป๊อปอาจจะลายก็ได้
ใช่ฉันอาจจะร้ายก็ได้แต่วันนี้ฉันหยิบหน้ากากคนดีมาใส่
ถูกปะ เออมันอยู่ที่สถานะจุดนั้นว่าเขาอยู่ตรงไหนมุมไหนคนเรามีทั้งดีทั้งร้ายมันเหมือนโยงเข้ามาอันนี้มันก็สะท้อนนะความเป็นจริงในสังคมเราว่าไม่มีหรอกคนเราที่จะมีชีวิตราบเรียบอะไรอย่างเงี้ยในบางมุมเราก็เป็นตัวร้ายเราก็อยากวีดว้ายเราก็อยากตะโกนให้ทุกคนรู้
และอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเหมือนตัวที่เหมือนปิดมันแบบบีบมะนาวตบท้ายให้เรื่องนี้มันแบบว่า
เออ ละครถ้าไม่มีนางร้ายมันไม่แซ่บ
เข้มข้น
ประการที่นางร้ายจะประสบความสำเร็จก็คือ
ต้องคนเกลียด
ใช่มันต้องคนเกลียดเนาะเดี๋ยวนี้คนนางร้ายเดินตลาดอ๋อคนขอถ่ายรูปค่ะ
ใช่เมื่อก่อนนี่แม่ค้านี่ไม่ได้เลยนะฉันไม่ให้ซื้อ
ถูกป่ะ ใช่ไม่มีนะคะอันนี้แหละเป็นการรีวิวสั้นๆมาต่อยอดจากดาวร้ายที่รัก
อ่ะ
อันนี้ก็นางร้ายสายแซบแล้วกัน
คิดไม่ออกแม่ ใส่แซบอ่ะ
นางร้ายสายแซบคือในดวงใจของเราเนาะน่าจะโดนใจหลายๆคนนั่นแหละผลงานนางร้ายที่เราพูดถึงไปอย่างเช่นพี่เหมียวชไมพร
ค่ะ
หรือแม้แต่น้องกระติ๊บร้ายในเรื่องเดียวกันก็ในเรื่องเพลิงพระนางก็ไปติดตามกันได้
อ่ะ เพลิงพระนาง ใน BUGABOO.TV
ส่วน
เจ้าสาวจำเลยก็ดูได้ใน BUGABOO TV เหมือนกัน
เรื่องและผลงานล่าสุดของน้องเมย์
คุณแม่แก้ขัดนะคะทุกวันจันทร์อังคาร
ทำไมคุณถึงอยากซื้อหุ้นโรงพยาบาลวรการ
on air อยู่นะคะ 20:40 กด 35 ช่อง
ผมไม่อยากให้คุณถูกหลอก
โอเค
7HD เลย
หมายความว่ายังไง
แล้วก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พวกเราด้วยค่ะ
ค่ะ ขอโทษนะคะไปเราไปกันแบบร้ายๆมีอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันโอเคบ๊ายบาย